เสวัสดีเอ้ยเอาเดี๋ยวเดี <anymore>? ๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาแล้วเหรอเดี๋ยวก่อนยังไม่เอายังไม่เอาโหมันไล่ยิงเราว่ะโหเปิดคลิปมามันก็ไล่ยิงผมเลยนะครับเคสวัสดีทุกคนดนวยนะครับตอนนี้เราอยู่ในเกม The Man ซึ่ง Man Party สี่กันแล้วนะครับโหมาถึงมันไล่ยิงผมเลยว่ะใจคอมันทำเรื่อะไรวะทำไมทําแบบนี้มาดูนบินใหญ่เลยเราจะเก็บกระดาษก็ไม่ได้แล้วนะโอเคเราไปภารกิจดีกว่าครับฮยนี่ไง โอ้โหโดดสูงเลงวะโหต้องโดดค้างด้วยเหรอกดค้างถึงจะโดดสูงหรือว่าไงนี่ครับภารกิจเราอยู่นู่นเลยนะโอเคทาไปดูกันครับว่าวันนี้ภารกิจเราจะเป็นอะไรโอ้อยู่นู่นเหรงแล้วเฮ้ยเอ้าทำไมกลับมา ที่บ้านเ <c oughs> ข้าดีๆไม่ได้ด้วยนะครับคือเขาต้องหล่อไปก่อนอะ่ะโอ้ยผมรู้สึกเจ็บเจบคอว่ะไม่สบายแน่เลยพรุ่งนี้ผมตื่นมานี่ <c oughs> แน่นอนสเตอคนนึถ้า <c oughs> ใครที่ไม่เคยดูเดอะเมซิงแต่คนก็ <c oughs> คนเคยดูกันแล้วนะผมว่า ในในหนังสไปเดอร์แมนภาคแรกเลยครับตรงปี2 0 0 2นสองนะครับภาคแรกเลยที่เราได้ดูกันเนี่ยสไปเดอร์แมนหนึ่งเลยะครับที่ไม่ใช่เ h e a m เมซิงด้วยครับด็ออร์คอนเนอร์เขาเป็นครูสอนปีเตอร์นะครับเขาเป็นครูสอนปีเตอร์แต่ว่าในหนังตอนนั้นปีเตอร์เป็นคนปกตินะครับไม่ได้เป็นอะไรเลย i ให้ผมโทรศัพท์เข้าโอเคครับมาต่อมาต่อกี่โทรศัพท์เข้าโอเคโอ้โหดูดร็อกเตอร์มันทำอะไรกับห้องกูเนี่ยโอ้หมีเลด้วยใช่เละปะวะกู n ม่รู้อ้าว e ไป a ดอร์แมน n Gwen น่ะเออ Gwen ไปไหน I'm Trying to get you a cure. I heard that you helped Kurt Connors escape from an asylum. I heard the guards at my archive facility have broken noses. Here we are quarantined. We have fever, nausea, it's difficult to focus, and my robots say a cross species is still in the building. So after all this, Spider Man, you tell me you have a cure. Connors can get you the serum you don't have. We're your best hope. I do have a man computer, It's almost finished. คนนี้ผมไม่รู้นะเรับเขาคือใ่รยเขาน่อจะเป็นด็อกเขาเรียกเห็นเล็กด็อกน่าจะด็อกเตอร์นะ่นแต่ไม่รู้ด็อกเตอร์อะไรไม่คือไม่เหนรู้จักเลย โทษทีนะครับถ้าวันนี้ผมเงียบไป <Wait. S 1> ห,หน่อยเจ็บคอพูดไม่ค่อยได้อ่าจบเลยอย่างนี้อย่างนี้ต้องออกหน้าต่างเลยอย่างเงี้ยน่าจะไม่ได้ดั่งใจอะไรครับเฮ้ยอ้าว City แอนน์ไวซภารกิจอะไรต่อไปครับ <c oughs> นี่เรายังไม่ทันเริ่มภารกิจอะไรเลยเนี่ย คุยก็คุยก็รอดไปครึ่งชั่วโมงแล้วอันนี้ผมขยับไม่ได้เฮ้ยนี่ใครเนี่ยเฮ้ยอ้นี่มันคนบ้านี่สกีมมิ่งด้วยนายเดี๋ยวเราไปส่งนายบ้านี่นายอ่ะโอ้ยนี่ครับส่งที่นี่เลยครับโอ้กดอีไม่ได้ด้วยไปลงโอ้โหส่งตำรวจ Okay, ตรงเสร็จแล้วก็ไปทำภากรกิจเราต่อครับเป็นการพ้นใหญ่ขึ้นท้องฟ้ามึงขึ้นได้ยังไงวะผมงงวะ่ะก <uc un> ารหขนใหญ่แบบนี้มันเอ้ภ okay, ารกิจเราอยู่หน้านี้เองอครับอันนี้มันคุยกับไอ้วินนี่ เฮ้ยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่ไปทางนู้นภารกิจรองครับภารกิจรองยังไม่ไปนะแล้วตรงไหนวะตรงนี้ครับเฮ้ยแล้วเราเอ้าเราก็อยู่ในภารกิจแล้วนี่อ๋อตรงนี้เหรอข้างล่างโอเคอุ้ยเข้าท่อว่ะทำไมต้องเข้าท่อวะ กูเบื่อการเข้าไปในท่อมากเฮ้ยเอาว่ะดูจากภาพแล้วมันต้องมีอะไรแน่นอนครับ the t r u t l the truth of the hut เฮ้ยไม่อยากเข้ามาในนี้เลยไม่ได้แนละ้วมันช้าจะตายไปครับผมว่าเราต้องเจอตัวอะไรแน่เลยวะ่ะ เรจเจอตัวอะไรที่มันกลายพันธุ์แน่นอนเ,ออเฮ้ย,เด,ยเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มันมีกระพริบกระพริบเดี๋ยวไปก่อนแล้วกันแสดงว่าเราต้องเปิดก๊อ,อกน้ำแน่เลยซันวาลเอาไม่ได้วะ่ะเี็นะเปิดไงอจะเปิดก๊อ,อกน้ำอ,อ๋อนี่ไงได้เลยดึงนี่ไงล่ะ๋อไอลิงไอลิงว่ะผมว่าอีกรอบนึ่งอะออ เปิดแปบ,บเดียวแน่เลยครับใช่ป่ะนั่นไงจริงด้วยคือต้องเร็วหน่อยใช่ไหมหรือว่าไงอันนี้คือปิดหรือเปล่าหรือว่าไงอันนี้คือเปิดแล้วใช่ไหมอ๋อมันปิดครับโอเคเมื่อกี้เห็นพูดอยู่ฟาสเราต้องเร็วกว่าน,นี้โอเคแล้วแมนผมรู้แล้วอือพอดึงเสร็จเราเรีบพุ่งไปเลยฮะจังหวะนี้ทันแน่นอนโอ้โหอะไรวะเนี้ย อย่าจ้ำก็พอแล้วขอเลยเกมซิปเปอร์ฮีโร่กูอะเฮ้ยโล่งๆแบบนี้ว่ะเฮ้ยโอ้ยเหมือนในหนังเลยนี่ไงมันถ้าเส้นไหนมันสั่นนะครับแสดงว่าเราต้องไปทางนั้นน่ะเฮ้ยเสียงๆอยู่ตรงนี้นี่ไงเอ้ยไม่ใช่อันนี้มันเสียงพัดลม เฮ้ยไม่สั่นว่ะเฮย้ฮยเฮย้ยเฮ้ยเสียงเคี้ยอะไรนี่ครับทางนี้แน่นอนมีเสียงอ้ยตกใจมีเสียงอยู่ครับเฮ้ยเอามีคนด้วยชิบหายละต่อยเหรอโอ้โหมันติดเชือ้อติดเชื้อว่ะมีคนติดเชือ้อโอ้ตายยากด้วยฟินิช โหติดเชื้อว่ะมีหนูเต็มเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดีค่อนอๆๆๆข้างจะหลอนนิดนึงนะฮะเนี่ยก็อยากได้เด <c oughs> ี๋ยวนะเราต้องไปทางเอ้ยโอ้โกดผิดโอ้ยเจ็บเลย <c oughs> มันต้องไปทางไหนวะทีนี้มันให้มาทางนี้ไม่ใช่เหรอเดี๋ยวต้องเงยๆต้องดูดีๆ,ๆกันครับ เมื่อกี้ตัวนั้นมาทางนี้ไม่ใช่เหรอนี่ปะไม่น่าใช่ครับต้องลงละก็ลกลับไปที่เดิมว่ะผมว่าอุ๊ยโอ้โหไอ้เหี้ยเหยียบนิดเดียวก็ไอ้นี่นะต้องเอาใหม่ต้องเอาใหม่นี่โอ้โหเข้าเท่ฟังเสียงดีๆครับนี่ไงละ่ะสั่นด้วยเส้นสัน่นเนี่ยเสียงเป็นแบบนี้ อย่าจำกูนะขอร้องโอ้โหแล้วปีนด้วยอย่าเห็นหางผมว่ามีมีมาโอ้โหไม่มาปะไอตัวนี้ตัวแรกเลยที่มันพุ่งใส่เราครับเฮ้ยโอ้โห,หมีของแบบนี้เยอะแบบนี้คืออะไรอ่ะมาแล้วมาดิมาๆมาเยอะๆมากันเยอะๆมากันเยอะๆ เก็บเรียบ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 มีอีกไหมมีอีกไหมโอ้โหรถเดียวฮะของเยอะด้วยนะครับของใช้เยอะมันเร็วขึ้นนี่หว่าใช่ปะผมคิดเองปะวะอ้าวเฮ้ยสเตลดิไม่เห็นเนี่ยเนี่ย ไอ้เหี่ยสเตลไม่ได้หรือว่าอะไรวะงงอือผม,มมันเตะมันตกลงมาเลยปะผมมันตายยากเหมือนกันนะครับรนี่แล้วตัวที่ตกลงไปเมื่อกี้ตายเลยแหละเฮ้ยทางไหนวะผมว่าต้องลงไปว่ะ เฮ้ยดรคอนเนอร์ติดต่อกลับมาเฮ้ยเอาสัญญาณไม่มีไหนมาดิอุ้อีกแล้วเหรอ้ยตัวมันหายากเว้ยเฮ้ยไม่ใช่ครับนี่ไงสั่นดิ๊กๆเลยอะ คุณให้ผมใส่หูฟังเล่นด้วยชิบหายเป็นอะไรที่โคตรไม่ชอบโอ้โหเฮ้ยสเตลได้นี่ลืมไปลองนะครับลองสเตลดูดีกว่าคบว่าความเนียนเนี้ยมันคืออะไรอะนี่ความเนียนเนี้ย right อุทสาอัพท่ามาขอให้ได้ใช้หน่อยฮนะ อย่างเงี้ยเนียนอย่างเงี้ยเนียนไปมันอยู่ไหนตัววะน,นู่นไงผมงงงงนิดนึงนะครับขอโทษทีผมว่าสเตล,ลน่าจะได้เอ็กพีเยอะกว่านะฮะเรียบร้อยทีเดียวเท่านั้นแล้วกูมาจากทางไหนน่าจะทางนี้ครับถูกแล้ว เุย้ยมีอีกว่ะโอเคเห็น,นไปเลยโอ้โหเห็นว่ะโอ้โหยเยอะด้วยโอเคมาถ้าหลุดแล้วก็โอ้ยโอ้โห,หมันพ่นพิษพ่นพิษได้ด้วยเหรอโอ้โหเอาใหญ่เอาใหญ่เลยเอาใหญ่เลยอุ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วมันเอาใหญ่แล้วอ่ะมึงลมไม่หมดอืมวุย้ยไม่หมดว่ะไม่หมดต้องเอาเสริม เให้หมดเอาให้หมดเอารถคู่ต่อสู้ก่อนรถคู่ต่อสู้เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไไดอืออือเฮ้ยไม่โดนหรอกหลบได้มาท,ทิกคมาท,ทิกคมาท,ทิกโอเคได้หนึ่งตัวติดกำแพงไปอุ้ยไม่ได้แล้วอืออือพลใหญ่อือฟินิชดาวเยอะๆฟินิชดาวเยอะๆอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่ง,งอือหน้าแดงเลย เกือบแล้วโอ้โหอินนี่มีอีกถังนึงครับเอเราต้องวิ่งตามหนูไปฮะหนูมันวิ่งเข้าทางเนี้ยมันวิ่งแม่งวิ่งทะลุเหล็กไปเลยใช่เปล่าไม่รู้นะเนี่ยทางเดิมปะวะเอ้ยไม่ใช่ทางเดิมทางใหม่อ้าวไอวินนี่โทรมาอีก่ะ ออสคอบนี่สร้างความชิบหายหลายรอบเลยนะครับโอเคเราต้องถ่ายรูปเอาต้องกดค้างลืมไปเรียบร้อยเซฟไฟลงอีกแล้วล่ะเราจะจำสกแกร์บอกกันหน่อยนะจะได้ตั้งตัว อ,อ้าวอานี่ครับเมื่อกี้เปิดอะไรวะโอเคเอ้าอ๋อโอเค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 เข้าใจเข้าใจแล้วคือต้องหมุนใช่ไหมแล้วต้องหมุนจากตรงนี้ด้วยนะหมุนจากแบบที่เดิมอ่ะเอ้าต้องหมุนจากตรงนี้โอเคปึ๊บป,ปึ๊บเร็วๆเลยเร็วดิโหแม่งลีลาลีลามากลีลามากออ้โหทัน แน่นอนถ้าจำสแกนผมต้องแบบรอกด e ค้างอะไรอย่างเงี้ยไปถ้าโผล่มานี่กูดุ้งแน่นอนนี่ไงโอ้โหเอ้ยโอ้โหแม่งคนติดเชื้อหมดเลยว่ะเอ้ยอันนี้อะไรเนี่ย,เด,ยดเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทำให้มันล้มก่อนอ้าวเฮ้ยโอ้โหเจ็บเลยเฮ้ยแม่งโดนทีเดียวแบบโคตรแรงอะ่ะโอ้ยอ้าวทีเดียวแต่ก็ทีเดียวเหมือนกันนะ แสดงว่าตอนนี้มันกำลังบอกเราเลยครับว่าศัตรูมันจะมีตัวใหม่มานะอะไรเงี้ยไปทางไหนที่หยุดนี่คือดูจะไปทางไหนครับสเตลลดีที่สุดขึ้นมาขึ้นมาตรงนี้กี่ตัวเนี่ยน่าจะตัวเดียวครับแต่แต่ มุมกล้องมันยากสิเลอเกินขึ้นมาหมดแล้วครับเรนจนินจาโหมดวะเฟร็ดแมนบอกตรงใส่ต้องเปิดนินจาโหมดเนียนงสเตลล์ไงตรงนี้ต้องเอาตัวหลังก่อนนะครับเพราะว่าตัวหน้านี่มันเห็นแน่ เฮ้ยโอ้โหตัวนู้นก็มีันไรเกิดแล้วบวกเลยละกันบวกเลยละกันอุ้ยหลบได้อืออ๋อหมันเยอะว่ะไม่ได้หรอกอุย้ยได้หนึ่งตัวแล้วอืออุ้ยได้สองตัวได้สองโอ้โหสามอืออีกตัวหนึ่งโอเคโอ้โหง่ายง่ายได้อีซี่โอ้โหเบิร์ดกระโหลกไปหนึ่งทีเบิร์ดกระโหลกไปหนึ่งที STAR เอเ้ยมันมีอีกว่ะแต่มันไม่เห็นว่ะโอ้ตรงนี้สองวะผมว่าไม่ได้แล้วมันอยู่ด้วยกันแบบเนี้ยมันจะสเตลไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นอ้าไปแล้วว่าไปแล้วก็สเตลเลยครับมาสุดเนียนอ่ะจะไปตรงนี้ยังไงวะเนี่ยเฮ้ยเอ้าชิปหายกดผิดโอ้ย ไม่เป็นไรเอาแล้วเอาแล้วก็เอาเลยมานี่มานี่โอเคเสร็จเฮ้ยอย่าไปเหยียบอย่าไปเหยียบเรียบร้อยไปกดผิดไม่ใช่ไปกดผิดมองผิดครับคือเล็งผิดตัว <c oughs> เฮ้ยมันมีเครื่องบนอะขึ้นเครื่องบนดีกว่าไหมเฮ้ยไปเอาอะไรวะวะโอ้โหเฮ้ยมันมีเสียงวุงว้งวิงวุ้งวิงนั่นไงมาเอากระดาษอันไหนๆก็ขึ้นมาแล้วครับเอาซะหน่อย ก็ต้องลงไปอุ้ยหูตกใจหมดอยู่นู่นครับโอ้โหเอาอีกแกวะตรงนี้อยู่ตัวเดียวใช่ไหมขึ้นมาเอ้ยตัวนี้มันคือไอ้นี่ด้วยนี่ว่ามีกี่ตัวโอม้มีสองตัวตรงนี้ต้องเอาตัวหน้าครับไอ้ต้องเอาตัวหลังก่อนครับ ปัญหาหลังอยู่ตัวนั้นน,น่ะเ,เนียนบอกเลยเนียนเนียนเนียนโอ้โหเขี่ยหัวเขี่ยหัวเล่นเขี่ยหัวเล่นเรียบร้อยครับต้องไปทางนู้นต่อปัญหาคือไปยังไงไม่ให้มันเห็นไปอย่างนี้เหรออีตัวตรงนี้สามตัวครับเอาตัวหลังก่อนครับ ต้องสเตลล์กันหน่อยแล้วเฮ้ยแม่งขันโอ้โหยากเลยอย่างงี้ไม่ได้แล้ววะไม่มีถังไม่มีอะไรเลยอะ่ะเจอแล้วเอาติดเฮ้ยชิพายแล้วเอาไหนอะ่ะ หายแล้วมันจะขึ้นฟอบฟ้บไปทำแมวอะไรวะฮะอเอาเลยก็ได้วะเอยไอพวกนี้มันต้องไอ้นี่วะเออต้องใช้ท่านี้โอ้ยอืออืออุ้ยโอ้โหเจ็บโอ้โหเจ็บยายายาเออคุณเริ่มตรงไหนเนี่ยโอ้โหเริ่มไม่ไกลเท่าไหร่ มาดิโอ้โห و. เอ้ยมันมันยากว่ะโอ้โหตายอีกแล้วกูกูตายอีกแล้วโอ้โหโอุห้ยเป็นการตายครั้งที่สองของเกมเนะฮะโอเคเอาเป็นว่าเราต้องสเตล,ลแล้ววะ่ะถ้าไอ้พวกไอ้พวกล้นๆเนี่ยมันไม่ได้วะ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้เหมือนถังมันบล็อกนะผมว่าถังแม่งบั็กหรือเปล่าขอโทษนะครับผมต้องจริงๆผมไม่ค่อยอยากทำอย่างนี้เท่าไหร่ มันจะทำให้คนดูมึนนะครับไอ้นู่นหลุดโอเคเขาต้องเรียนเนียนอ่ะไม่งั้นมันสู้ยากครับไอ้พวกนี้มันพ่นพิษอ่ะพยายามกดไอไอนี่เลยนะ w w ไว้มันโดดข้ามหัวครับยากอยู่ดีมึงมานี้ไอ้พ่ออ้วนหัวโล้นอ่ะยากยาก <todos S 2> อลอวครับเฮ้ยโอ้โหมุมก้องก็โง่งงง เรียบร้อยต่อไปครับตรงเนี้ยตรงเนี้ยต้องถังอะเหมือนถังมันบลั๊กอ่ะจริงๆนี่ต้องถังนี้เออเฮ้ยแต่ไม่ได้ละตรงนี้ต้องสเตลเฮ้ยไอ้ขี้นี่หันมาพอดีเลยถ้ามันนอนหมดก็สบายครับโอเคเมื่อกี้ผมเมื่อกี้ผมตายตรงนี้นะครับ ต้องให้มันมารวมกันอยู่ตรงนี้แล้วก็ถังปลาใส่ตรงนี้ไอ้นี่มันจะหลุดตัวหนึ่งนะครับอันนี้ถ้าผมเอาตัวนี้ไอ้ตัวนี้จะเห็นเอาตัวนู้นไอ้ตัวนี้ก็จะเห็นต้องรอต้องรอมันเดินโอเคเอาละเอาไปเรียบราบเรียบราบจังหวะเนี้ยเรียบราบเรียบร้อยเออเมื่อกี้ถังแม่งบักกดไม่ได้ครับเอาเ้ย โอ้ยแมงโยนยากไอ้หนูเนี่ยเราต้องจับมันมาให้ได้เนี่ยยังไม่จบเพลงเนี้ครับจะไ,ไหนแล้วโอ้เพลงเพลงเพลงพาตื่นเต้นเพลงพาตื่นเต้นโอ้โหเพลงไม่ตื่นเต้นแล้วเฮ้ยผมว่าเราต้องได้สู้กันแล้ว เอาไหมอะฮะเฮ้ยแต่แต่แม่งปีนข้างบนไม่ได้วะเราต้องสู้แล้วเพื่อนเฮ้ยโอ้โหแม่งดำเอาอย่างนี้เลยเหรออืมอืมเฮ้ยเราเราไม่สคิปอ๋อคือมันดำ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 ไอเ้เขียวๆมันได้วันสลเล็ดมึงมึงดำสลเล็ดได้ไงอะไรล่ะจูก๊กอุ้ยโอ้ยมันหลายทีเลยเหรอหลายทีวะมันหลายทีว่ะอุ้ยอุ้ยโอ้โหเอาอยัางไงอะฮะดำสลเอ็ดยัง ดำสเลดก็ดำสเลดดำสเลดดำสเลดเดี๋ยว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 ใจเย็นๆดำสเลดดำสเลดปิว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 ไอ้ลบหลายทีหลายทีหลายทีไม่ได้ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกยังไงดำสเลดอะฮะดำสเลดดำสเลดก็จุกจุ๊กรู้จักคำว่าจุ๊กไอ้หนู อุ้ยแมททิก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 สามทีเอาอะไรเอาจะคัดซีนเหรอเมื่อกี้เฮ้ยเฮ้ยจิ้มดิจิ้มมันดิเอาเฮียจะจิ้มอยู่แล้วไอพวกหุ่นยนต์เวนเอ้ยเแต่เมื่อกี้มันก็จับมือเราไว้อยู่นะไอเฮียต้องคนต้องมาสู้กับมึงอีกบันเลยแล้วอุ้ยไม่ได้ต่อยมันไม่ได้ด้วย อ๋อต้องทำให้มันเกาะแตกก่อนนะครับถึงจะอย่างนี้ได้อุย้ยข้างหลังเข้าไปดีหลังเข้าหลังเข้าแล้วเฮ้ยโอ้โหควันมันมาเหรอว,วะ่ะอ้าวแต่ไม่ทันไม่ทันไม่ทันยิงอุย้ยโดนตบเบิร์ดกะโหลกโหเมื่อกี้สู้ได้แล้วอะครับแต่โซบเอ้ยอา้าวอย่าบอกนะตามไม่ทันนะ่ะ เมื่อกี้ถ้าจิ้มนั่นน่าจะสรบหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับทําให้สไปร์์แมนเราจับตัวได้นะครับโอ้โหนี่มึงปักข้างนอกเลยเหรอจัดไปเราต้องตามอะผมว่าวันหนีสไปรีได้ยังไงอยู่ไหนหนูเต็มเร็ว <laughs> ไม่หนูเยอะอย่างงี้เร็วมากบอกเลยฉันนะเอ้แล้วมันอยู่ไหนอะ มันอยู่ไหนวะอันนี้คือผมต้องทำอะไรเนี่ยต้องมีท่าพวกนี้ด้วยเปล่าเนี่ยเฮ้ยผมต้องทำอะไรอะ่ะต้องวิ่งตามหนูไปเปล่าวะเฮ้ โอ้ผมตามหนูแบบรวดเร็วมากเลยเนี่ยเพื่อนหนูมันวิ่งไปทางนี้ทางเดียวเลยอ่ะเอ้ยมันหนูหมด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 ลืมดูหนูอ๋อหนูเลี้ยวนี้หนูเลี้ยวนี้โอเคต้องตามหนูจริงด้วยต้องตามหนูนะครับโอ้โหเอาวะมันจะหนีไปไหนฮะแต่มันมาเวเร็วด้วยนะ อีกแล้วลงท่ออีกแล้วชิบหายกูเบื่อการลงท่อมากลงท่อตามมันไปด้วยนะภารกิจต่อไปเอาเป็นว่าติดตามชมพ,พาร์าหน้าแล้วกันครับเหนื่อยกับอิชานี่เหลือเกินนะครับโอเคแต่พาหน้าน่าจะเร็วจะเร็วขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะอัดต่อเลยแล้วกันเคส่ยวับคลิปนี้นะครับขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับติดตามชมพาหนาไปครับ